الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم فصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. الحمد لله ขอน้อมสรรเสริญแด่เอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์นั้นทรงไว้ชีวิตของพวกเราทุกคน จากวันศุกร์ที่ผ่านมา มาจนถึงวันศุกร์นี้ วันศุกร์นี้เป็นวันศุกร์ในเดือน รอบิอุลอาคิร ซึ่งรอบิอุลอาคิรนั้นเป็นเดือนที่ถัดจากเดือนรอบิอุลอวัล เดือนที่เราทำเมาลิดกัน พี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทั้งหลายครับ ผมขอสั่งเสียตัวของผมเองและพี่น้องผู้รับฟังคุตบะห์ทุกๆคน ให้มีความตักวา ให้มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยการตักวาที่จริง การตักวาที่จริงแท้แน่นอน ไม่ใช่การตักวาเล่นๆเป็นการตักวา ที่ไม่จริงใจ นะครับ และเราอย่าได้พึ่งไหว้ชีวา เราอย่าได้พึ่งอำลาจากโลกนี้ไป ก่อนที่เราจะเป็นมุสลิมที่สมบูรณ์เสียก่อน คุตบะห์ในวันนี้พี่น้องครับผมมีโอกาสได้แวะเวียนมาเยี่ยมพี่น้องอีกครั้งหนึ่งในวันนี้นะครับในนามคุตบะห์สัญจรของคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดภูเก็ต นะครับก็ได้แวะเวียนมาเยี่ยมพี่น้องเรื่อยๆเนื้อหาสาระของคุตบะห์ในวันนี้พี่น้องครับสิ่งที่ผมได้นำมานาซีฮะห์พี่น้องทุกๆท่านนะครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องของดุนยา โลกดุนยาที่เราทุกคนทุกท่าน กำลังใช้ชีวิตอยู่ในวันนี้ เราจะใช้ชีวิตในโลกดุนยาอย่างไรพี่น้องครับเราจะพบกับความสำเร็จในบั้นปลาย ก็คือได้พบส่วนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ และเราใช้ชีวิตอย่างไรพี่น้องครับเราจะพบกับความพ่ายแพ้ ในโลกแห่งอาคิเราะห์ วันนี้หัวข้อในเรื่องของโลกดุนยาพี่น้องครับผมจะนำมาขยายความให้กับพี่น้องได้ทำความเข้าใจ การหลงรักดุนยาพี่น้องครับถือว่าเป็นคุณลักษณะที่ศาสนานั้นประณาม ในหลักการศาสนาผู้ที่เขาหลงรักดุนยาพี่น้องครับ หลงแบบไหนครับพี่น้องหลงดุนยา หลงถึงขั้นที่ว่า เราไม่ใส่ใจ ในเรื่องราวของศาสนาเลย ปั๊มดุนยาเพียงอย่างเดียวเท่านั้น เพื่อให้มีชีวิตรอดเพื่อให้มีความเท่าเทียมกับผู้อื่น เพื่อยกระดับฐานะครอบครัว มีทุกอย่างเหมือนที่เพื่อน มีคนที่เขานั้นหลงดุนยาพี่น้องครับเป็นการหลงที่ศาสนาหลักการศาสนานั้นประณามคนที่เป็นแบบนี้ และมันเป็นยอดแห่งความชั่วทั้งหมดนะครับในการหลงดุนยา ถ้าหากว่าการหลงดุนยา เป็นเรื่องที่ศาสนาได้ประณาม การหลงดุนยาเป็นยอดแห่งความชั่วทั้งหมด แล้วอัลลอฮ์ส่งเรามาโลกดุนยาทำไรพี่น้องครับ พระองค์เป็นผู้ทรงรับรู้ดียิ่ง ในสิ่งที่พระองค์ได้กระทำพี่น้องครับพี่น้องคิดบ้างไหมว่าแล้วอัลลอฮ์ส่งเรามาโลกดุนยาส่งมาทำอะไร โลกดุนยาเปรียบเสมือน สนามแห่งการทดสอบ พี่น้องครับ หลังจากที่เราได้การันตีตัวเราเองต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก่อนที่เราจะมาถือกำเนิด ก่อนที่เราจะมาอยู่ในมดลูกของหมาของเรานั้น เราเคยสัญญากับอัลลอฮ์มาก่อน พี่น้อง สัญญาอย่างไรล่ะพี่น้องครับอัลลัสตุบิร็อบบิกุม อัลลอฮ์ได้ถามบรรดาอารวะ บรรดาวิญญาณทั้งหลายว่า ข้ามิใช่พระเจ้าของเจ้าดอกนี้ ถามบรรดาวิญญาณทั้งหลายก่อนที่จะมาเกิด ก่อนที่จะมาอยู่ในมดลูกของหมาของเรา วิญญาณเหล่านั้นได้ตอบว่ากอลูบาลาชาฮิดนา อัลอายะห์ พวกเรากล่าวว่าใช่ อัลลอฮ์นั่นแหละคือพระเจ้าของเรา นั่นบรรดาวิญญาณทั้งหลายได้ตอบพนั้น นะครับ อัลลอฮ์นั่นแหละคือพระเจ้าของเรา พวกเราก็ยืนยันว่าอัลลอฮ์ คือพระเจ้าของพวกเรา วันนี้ด้วยวันเวลาที่มันผ่านไปพี่น้องครับ เรามาใช้ชีวิตอยู่ในโลกดุนยา เป็นระยะเวลานานตามความคิดของเรา เราก็ลืมคำสัญญาที่เรามีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา การที่เราใกล้ชิดกับดุนยาหมกมุ่นอยู่กับดุนยาแสวงหาแต่เรื่องดุนยาพี่น้องครับ ทำให้การอิบาดะห์ของเราที่มีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น น้อยลง เพราะหัวใจของเรา อยู่กับธุรกิจ หัวใจของเราอยู่กับลูก หัวใจของเราอยู่กับครอบครัว พี่น้องครับหัวใจของเรา คิดจะสร้างฐานะ คิดจะสร้างบารมีคิดจะมียศถาบรรดาศักดิ์คิดจะมีบริวาร ความคิดเหล่านั้นพี่น้องครับทำให้หัวใจของเรายึดติดอยู่กับสิ่งเหล่านี้ แม้กระทั่งว่าเรามาสู่เรามาไม่ยั้งพี่น้อง ทำไมต้องมายั้งสุนัตก่อนล่ะพี่น้องเคยคิดบ้างไหม สุนนะนบีเราเข้ามามัสยิดเราอย่าเพิ่งนั่ง แม้กระทั่งนบีอ่านกุตบะห์อยู่ มีซอฮาบะห์เข้ามายังมัสยิดในเวลาวันศุกร์ ซอฮาบะห์ได้นั่งลงโดยที่ไม่ได้ละหมาดตะฮิยะตุลมัสยิดนบีบอกว่ากุม จงลุกขึ้น ตุซัลลีรอกะอาตัยนีเจ้าจงมายังซ่องรอกะอาเสียก่อน นี่คือการอุ่นเครื่องพี่น้อง พี่น้องอย่าคิดว่าเป็นเรื่องลำบากอย่าคิดว่ามันเป็นภาระอย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องยุ่งยาก เป็นการอุ่นเครื่อง ไม่ยั่งสุนัตก่อนที่จะเรา ไปสู่การละหมาดฟัรดูซึ่งเป็นละหมาดที่เราจะต้องเข้าเฝ้าต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าหากว่าเราผิดพลาด เป็นการสูญเปล่าพี่น้องครับ ในการทำละหมาดเวลานั้น การที่เรามาไม่ยังสุนัตก่อนเป็นการวอร์มร่างกาย พี่น้องครับจากที่เราคิดเรื่องดุนยามาสารพัด ให้เราวอร์มด้วยกับการมายังสุนัตก่อน ถ้าหากว่าเรามาถึงเรามายัง ฟังดูเลยตักเบตามตัวอิหมัมเลย สิ่งที่เราตั้งไว้แต่เดียว ธุรกิจการค้ารถเช้าบ้านเช้า เราก็ยังมาคิดอยู่ในการเนียดเข้าไหมยัง พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือเรื่องจริงครับพี่น้องสาเหตุอะไรที่เราตัดดุนยาไม่ได้ ดุนยามาอยู่ในยังได้อย่างไรล่ะ ทั้งๆที่เรากล่าวอัลลอฮุอักบัร อัลลอฮ์ยิ่งใหญ่แล้ว ไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่านี้แล้วแต่ธุรกิจของเรา ก็ยังมาอยู่ในการตักเบ อยู่ในการรอกออยู่ในการสุญูดอยู่ในการอ่านตายาตของเราพี่น้องครับนี่คือความผูกพัน ที่เรามาอยู่โลกดุนยาและเรามกมุ่นอยู่กับมันเพียงอย่างเดียวพี่น้องครับและทำให้เราน้อยเหลือเกินในการสำนึกในการไตร่ตรองที่จะทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีได้ย้ำเตือนเราพี่น้องครับ ซึ่งเป็นคำย้ำเตือนที่สวยงามมาก เวลาผ่านมา 1,400 กว่าปีคำย้ำเตือนนี้ยังไม่เชย ยังนำมาใช้ได้พี่น้องครับ เป็นคำย้ำเตือนที่ล้ำสมัยไม่ใช่ทันสมัยล้ำสมัยนบีบอกว่า มันอาฮับบะดุนยาฮูอะดรบิอาคิเราะติ ผู้หนึ่งผู้ใดใครก็ตามที่เขาหลงรักดุนยา เขายอมทำให้อาคิเราะห์ของเขาต้องเดือดร้อน ลงแบบไหนครับพี่น้องลงจนไม่รู้จักสุเรา ลงจนไม่รู้จักเวลามักริบอิชาซูโบ วันศุกร์ คนที่ลงดุนยาถึงขนาดนั้นเลยพี่น้อง ทำให้อาคิเราะห์ของเขานั้นเดือดร้อน พี่น้องครับ ไม่ใช่ว่าคนที่ใช้ชีวิตอยู่บนโลกดุนยาจะถูกประณามทั้งหมดพี่น้องครับ คนที่ลง ทำให้อาคิเราะห์ของเราเดือดร้อนแน่นอน ว่ามันอาฮับบะอาคิเราะตะฮูอาดรบิดุนยาฮู ส่วนใครก็ตามที่หลงรักอาคิเราะห์ หลงรักการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกับมัสยิด มีการฟีเกตถึงพี่น้องรวมกาลิมะห์เดียวกัน สำนึกคิดว่าทำอย่างไรให้เราไม่ยั่งเลวครอบครัวเราไม่ยั่งเลว ทำอย่างไรให้ลูกหลานเราไม่ยั่งหลังจากนั้นทำอย่างไรให้พี่น้องในหมู่เข็มของเราได้รู้จักสู่เราได้รู้จักไม่ยั่งได้ไม่ยั่งถูกต้องได้อาบน้ำไม่ยั่งถูกต้อง คนที่ฟีเกตแบบนี้พี่น้องครับเขายอมทำให้ดุนยาของเขา ต้องเดือดร้อนไปด้วยจริงไหมพี่น้อง ถ้าพูดมากเกินไปก็เพื่อนไม่ชอบ พูดข้องถูกพูดข้องจริงพูดเรื่องศาสนาตักเตือนมันสู่ความดีมันหาชอบไหมบางคนพี่น้องครับ รับไม่ได้กับสิ่งที่เขาตักเตือนดังนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้เราต้องรู้พี่น้องครับ เราจะต้องเลือกอะไร ระหว่างดุนยากับอาคิเราะห์ ฟะอาซิรูมายับกออาลามายัฟนา นบีบอกว่าดังนั้นจงเลือกของที่ยั่งยืน ดีกว่าจะไปเลือกของที่ไม่จีรัง แบบไหนอะพี่น้อง ดุนยานี่เราใช้ชีวิตได้ไม่นานพี่น้องก็รู้อยู่แล้ว มีความสุขก็มีความสุขได้ไม่นาน มีความสุขกับลูกมีความสุขกับภรรยาก็มีความสุขได้ไม่นาน ไม่ภรรยาจากเราเราก็ต้องจากภรรยา ไม่เราจากลูกลูกก็ต้องจากเราพี่น้องครับ ทรัพย์สินที่เราหามาทั้งชีวิตเราก็ไม่ใช้ใช้มันหมด เพราะเรากลัวใช้หมด แล้วเรายังไม่ตาย นั่นมีความกังวลพี่น้องครับ มีเงินทองมากมายแต่นอนผีไปไหนไม่ได้ ไปไหนเพื่อนต้องห้ามไป ทรัพย์สิน ที่เราหามาทั้งชีวิตพี่น้องครับมันไม่มีราคาไม่มีค่าเลย ดังนั้นให้เราเลือก สิ่งที่มีราคานบีชี้ทางนำให้เราเลวพี่น้องครับจงเลือกของที่ยั่งยืน ดีกว่าจะไปเลือกของที่ไม่จีรัง นี่คือคำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวถึงเรื่องดุนยาไว้อย่างมากมายพี่น้องครับนบีบอกอีกหะดีษหนึ่งว่าฮุลวะตุดดุนยามัรรตุลอาคิเราะห์ ความว่างความสุขสบายความสนุกสนานความเพลิดเพลินของโลกดุนยา พี่น้องครับ เราเพลิดเพลินเรานุกเรากินเราเที่ยว เราอยากได้ไรเราตอบสนองอารมณ์ความต้องการของเรา ความสนุกสนานที่ลืมอัลลอฮ์ในโลกดุนยานั้น ลืมภารกิจของผู้ศรัทธาที่อัลลอฮ์สั่งมีอะไรบ้างพี่น้องครับในแต่ละวันมุสลิมจะต้องทำอะไร ในแต่ละปีมุสลิมมีภารกิจอะไร ถ้าหากว่าเราเพลิดเพลินสนุกสนานสุขสบายจนถึงขั้นที่ว่าเราลืมคำสั่งอัลลอฮ์ ความขมขื่น จะเกิดขึ้นกับเราในโลกแห่งอาคิเราะห์ พี่น้องครับ วันนี้ถ้าหากว่าเราอด ข่มอารมณ์ข่มนับสู้ของตัวเองพี่น้องครับ ชัยฏอนมารได้ที่มันยั่วยุเราไปในทิศทาง ที่ผิดต่อหลักการของศาสนานั้นพี่น้องครับเราจะต้อง ระวังตรงนี้ด้วย เพราะว่าความสุขสบายความสุขสนานความเพลิดเพลินในโลกดุนยาคือความขมขื่นในโลกอาคิเราะห์ มุสลิมของเราพี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งเรามาบนโลกดุนยานะพี่น้อง เรามีภารกิจ เรามีโลกดุนยาเหมือนห้องสอบ วันนี้ใครสอบผ่านอินชาอัลลอฮ์ เราจะพบกับความสำเร็จ วันนี้เรามาอยู่ดุนยาเราสอบไม่ผ่าน คำสั่งอัลลอฮ์เราไม่เมาเราไม่เอาแต่ถ้าหากว่าเรายังมีชีวิต ยังไม่ตาย โอกาสที่เราจะได้แก้ตัวเราสอบซ้อมไม่ได้พี่น้อง พี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสนามสอบตรงนี้นั้นยังเอื้ออำนวยให้กับเรา ถ้าหากว่าเรายังทำข้อสอบบนโลกดุนยาไม่สำเร็จ ยังสอบไม่ผ่าน เราทำข้อสอบไม่ถ้าหากว่าเรายังมีชีวิตอยู่ แต่ถ้าวันนี้พี่น้องครับเราถูกส่งมาเพื่อทดสอบ เราสอบผ่านอินชาอัลลอฮ์ โลกหน้าเราจะไปพบกับความสำเร็จ เป็นไปไม่ได้พี่น้องครับที่เราจะใช้ชีวิตอยู่บนโลกดุนยาที่เราจะไม่พบกับ เรื่องไม่ดีเลยเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้บอกกับบรรดาซอฮาบะห์ ได้ถามซอฮาบะห์ ฮันมินอาฮะดินยัมชีอะลัลมาอิอิลลับตัลลัตกอดามาฮูนบีถามซอฮาบะห์ว่า มีใครบ้างไหม เดินลุยน้ำ แต่ตีนไม่เปียก มีบ้างไหมพี่น้องนบีถามซอฮาบะห์พี่น้องครับนี่คือคำถามของนบีที่ถามซอฮาบะห์ มีบ้างไหม คนที่เดินลุยน้ำ แล้วตีนของเขาไม่เปียก ซอฮาบะห์ตอบว่ากอลูลายารอซูลุลลอฮ์ ไม่มี คนเดินลุยน้ำปันปือตีนมันต้องเปียก นั่นนบีบอกมานั้นนบีบอกว่ากอละกะซาลิกะซอฮิบุดดุนยานบีได้กล่าวว่าเช่นเดียวกัน ผู้ที่เขาหลงรักดุนยา ผู้ที่เขาหลงรักดุนยา ลายัสลามุมินัซซุนูบิ แน่นอนผู้ที่เขาหลงรักดุนยาเขาจะไม่พ้นจากบาป พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือการที่เราได้มาใช้ชีวิตบนโลกใบนี้พี่น้องครับขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เนียมัตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่อัลลอฮฺให้กับเรานั่นคือเนียมัตของศาสนา เราอยู่ในศาสนาที่อัลลอฮฺรับรอง เราอยู่ในยุคที่เรื่องร่อง ยุคของศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ศาสดาที่อัลลอฮ์รักที่สุดในบรรดาศาสดาทั้งหมด นั่นคือความโชคดีของเราทุกคน วันนี้เราจะใช้ชีวิตในโลกดุนยาอย่างไรพี่น้องครับให้เราได้รับการชาฟาอะห์ ได้รับการช่วยเหลือจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก่อนจะจบคุตบะห์ในวันนี้พี่น้องครับผมอยากจะนำเสนอหะดีษ ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านได้พูดกับบรรดาซอฮาบะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุมอัจมัอิน อันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอลลิบะดีอัศฮาบิ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวกับบรรดาซอฮาบะห์บรรดาอัครสาวกของท่านว่า อิอมัลลิดุนยากะบิกอดริมะกอมิกะฟีฮา จงปฏิบัติต่อดุนยา จงใช้ชีวิตในดุนยาหรือว่าปฏิบัติต่อดุนยาเท่าปริมาณที่ท่านอาศัยอยู่ในนั้น ไม่ความว่าเพื่อพี่น้อง ไม่ความว่าดุนยาเราอยู่ไม่ใช่หน้านี้ ถ้าตรงปลำมันหมากไหมพี่น้อง เอาให้พอดีพอดี เอาให้ครอบครัวพออยู่ได้ ให้ลูกได้เรียนให้เราพอได้กิน นะครับพอใจเท่าที่มียินดีเท่าที่ได้นบีว่าปฏิบัติต่อดุนยาเท่าปริมาณที่ท่านอยู่ในนั้นตอนอยู่ดุนยาไม่เกิน70ย่างเก่งไม่เกิน90ณปัจจุบันนี้ต้นไปปรำอะไรมากดุนยา พี่น้องครับ ปรำพอว่าเราอยู่ในดุนยาพอ นบีบอกต่อว่าวะมันลีอาคิรอติกะบิกอดริบะกออิกะฟีฮานบีบอกว่า จงปฏิบัติต่ออาคิเราะห์เท่าที่ท่านจะคงอยู่ในนั้น อาคิเราะห์ มีขอบเขตไหมครับพี่น้องไม่มีขอบเขตเป็นการใช้ชีวิตที่นิรันดร์ ไม่มีวันจบสิ้น ไม่มีวันพังทลาย ไม่มีกิยามะฮ์ในอาคิเราะห์ในโลกหน้า มีเฉพาะความสุข ดังนั้นนบีบอกว่า จงปฏิบัติอาคิเราะห์เท่าที่ท่านจะคงอยู่ในนั้นแสดงว่าอาคิเราะห์เราไปอยู่นานไหมไปอยู่นานเราต้องพาเสบียงไปให้มาก เมื่อว่าเราเดินทางไปมักกะเห็นไหมไป40วัน พาไปส่งเปล่าสามเปล่าพาตังไปทางไรพี่น้องเพราะเราไปอยู่หลายวันแต่ถ้าหากว่าเราไปอยู่2วันนะเสื้อชุดเดียวก็พอแล้ว น้ำอาบไม่อาบก็ไม่พื้น อาเคโรเราไปนานพี่น้องอาเคโรเด็กนอนในกุโบ เป็นผ่าเสบียงไปให้มากนะพี่น้อง ใครช่วยได้จะไม่ได้วันนี้ผมบอกกันแล้ว อาเคโรที่ซ่องฟองฟืนจากกุโบ เดินไปของประดังมาชา ไปตัดสินคดี พี่น้องเราต้องพกเสบียงไปให้มากเพราะอาคิเราะห์เราอยู่นานนี่นบีสอนเอาไว้ วะมันลิลลาฮิบิกัดริฮายะติกะอิลัยฮินบีว่าจงปฏิบัติต่ออัลลอฮ์เท่าที่ท่านต้องพึ่งพาพระองค์ เราทุกคนพี่น้องครับ ต้องขอบคุณอัลลอฮ์ตะอาลาตลอดเวลา ลมหายใจที่อัลลอฮ์ให้กับเราอัลลอฮ์ให้เราหยุดหายใจสัก2 นาทีเพลงตาย พี่น้องครับสมองขาดออกซิเจน แสดงว่าการขอบคุณต่ออัลลอฮ์นั้นปฏิบัติต่ออัลลอฮ์นั้นเราต้องขอบคุณอัลลอฮ์ตลอด กินด้วยบิสมิลลาห์ ลืมบิสมิลลาห์บิสมิลลาฮิอัลวะละฮูวะอาคิเราะฮูกินไปแล้วลืมบิสมิลลาห์นบีสอนทางแก้แล้วพออีมาอัลฮัมดุลิลลาห์ พี่น้องต้องสำนึกถึงอัลลอฮ์ตลอดเวลาเพราะเราต้องพึ่งพาอัลลอฮ์ตลอด ไม่มีมนุษย์คนใดไม่มีมักโลกชนิดไหนที่พึ่งพาตัวเองได้ จะต้องพึ่งพาอัลลอฮ์ตลอดเวลา พี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นจะต้องขอบคุณอัลลอฮ์ตลอดเวลาสุดท้ายนบีสั่งเสียว่าวะมันลินนาริบิกัตริซับริกะอะลัยฮา ท่านจงปฏิบัติต่อไฟนรกเท่าที่ท่านสามารถทนรับมันได้ วันนี้ท่านอย่าหยุดข้อให้พ้นจากไฟนรกท่านอย่าหยุดข้อ เพราะว่าท่านไม่มีทางที่จะทน กับไฟนรกได้70เท้าของไฟนรกกับไฟที่เราใช้ หุงต้มอาหาร70เท้าพี่น้องคิดเลย ไฟที่เราใช้หุงต้มอาหารในวันนี้เผาไม้ชิบให้หมดพี่น้องทำไมที่ไหนแต่ไฟนรก70เท้านบีสอนว่าตนปฏิบัติต่อไฟนรกเท้าที่ตนสามารถจะทนมันได้ แสดงว่าเราต้องข้อตลอดวะกีนาอาซาบันนาร์ อัลลอฮุมะอินนานะอูซุบิกามินอาซาบิยะฮันนัม หลังจากอ่านตายาเสร็จแล้วมีสุนนะนบีให้อ่าน ทุกๆไม่ยัง อย่าเพิ่งให้สลามอินนะกะฮะมีดุมมะญีด อัลลอฮุมะอินนานะอูซุบิกะมินอาซาบิยะฮันนัมพี่น้องครับไม่เล็กนึ่งเลย โอ้อัลลอฮ์ ฉันขอจากพระองค์ ให้พ้นจากการทรมานในนรกยะฮันนัมนรกยะฮันนัม ไม่มีใครทนได้พี่น้อง อย่าเลิกข้ออย่าเลิกบรรจุ โดอาให้พ้นจากไฟนรก ในโดอาของเราทุกครั้ง อย่าขอให้รวยอย่างเดียว เพราะความรวยมันซื้อนรกไม่ได้ พี่น้องครับความรวยไปติดสินบนมุงการนาเกตไม่ได้ ความรวย ไปข้อพ่อนพันเวลาชักชีวิตเข้ามาในการมูดไม่ได้ นบีให้ข้อพ้นจากการทรมานจากไฟนรก วะอาซาบิลกับรีให้พ้นจาก การทรมานในกุโบร์วะมินฟิตนะตินมะฮยาวันมามาต วะมินฟิตนะตินมาซีฮิดดัจญาลให้เราตายสภาพดีและให้พ้นจากการล่อลวงจากจอมลวงโลกมาซีฮิดดัจญาล พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สุดท้ายของคุตบะห์ในวันนี้พี่น้องครับถึงแม้ว่าโลกดุนยาจะถูกประณาม อย่างที่ผมได้ยกหะดีษมาให้ท่านฟังแต่เดียวนั้นแต่โลกดุนยาก็คือสถานที่แห่งการเพาะปลูก พี่น้องเข้าใจไหมครับสถานที่แห่งการเพาะปลูก เราต้องปฏิบัติอามัยความดี บนโลกดุนยา เพื่อจะนำพาไปใช้ในอาคิเราะห์ภายภาคหน้า หน้าที่ของเราพี่น้องครับปลูกมันไว้ความดี จะได้ไปกินผลในอาคิเราะห์ในภายภาคหน้าท่านจะได้เก็บเกี่ยวผลของมันในวันอาคิเราะห์จากอามานความดีทั้งหลายที่ท่านได้เพาะปลูกเอาไว้ในดุนยา และโลกดุนยานั้นคือสถานที่การแสวงหาเสบียงสำหรับการเดินทางที่ยาวไกล อาคิเราะห์เรายังเดินไล่ด่าน เมื่อที่ผมบอกท่านไปแล้ว นั่นก็คือการเดินทางมุ่งสู่เมืองอันนิรันดร์โลกแห่งอาคิเราะห์ พี่น้องครับนี่คือเส้นทางที่ยาวไกลที่เราจะต้องพกเสบียงไปให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้อัลลอฮ์ได้ดำรัสไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานว่าวะตะซาวะดูฟะอินนะค็อยรัซซาดิตักวา พี่น้องจำอายะนี้ให้ดีนะครับเสบียงที่ดีที่สุด อัลลอฮ์บอกว่าพวกท่านจงแสวงหาเสบียงเถิด เพราะแท้จริงแล้วเสบียงที่ดีที่สุดสำหรับการเดินทางไปยังอาคิเราะห์ นั่นคือการปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและออกจากคำสั่งห้ามของพระองค์นั่นคือการตักวานั่นเอง สุดท้ายของคุตบะห์ในวันนี้พี่น้องครับนี่คือการใช้ชีวิตบนโลกดุนยาที่ผม มาชี้แนะนะครับขออนุญาตมาชี้แนะพี่น้องให้เราได้ใช้ชีวิตในโลกดุนยาและเราจะไปพบความสำเร็จในอาคิเราะห์คุตบะห์วันนี้ก็ขอฝากไว้แก่เพียงแค่นี้นะครับอามีนยาร็อบบัลอาลามีนอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม วัลอัศริอินนัลอินซานะลาฟีคุสรอิลลัลลซีนะอามานูวะอะมิลุศศอลิฮาต วะตะวาศอบิลฮักวะตะวาศอบิศศอบร บารักัลลอฮุลีวะละกุมวะลิซาลิมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม